สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ตรวจเช็คแรมนะครับว่าแรมของเรายังใช้งานปกติอยู่ไหมนะครับในโน้ตบุ๊กกับ Windows ของเรานะครับ Windows สิบ แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับผมเช็คได้เหมือนกันนะครับ วิดีโอนี้ผมจะไม่โหลดโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นนะครับ หรือไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรมาช่วยเลยนะครับ ใช้ใน Windows ของเรานะครับ ฟังก์ชัน Windows ของเราเนี่ยครับเขามีโปรแกรมให้เราอยู่แล้ว นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ Search นะครับ ถ้าใครไม่มี Search ตรงนี้นะครับ คลิกขวาครับ มาที่ Search ตรงนี้ครับ ขวามือเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลย นะครับ พอเราคลิกเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ไปเลยครับ memory นะครับ mem นะพิมพ์แค่นี้ก็เจอแล้วครับ นะครับ พิมพ์แค่นี้เราก็เจอแล้วครับ Windows Memory นะครับ Diagnostic นะครับ ตรงนี้ครับ อ่า เขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือ เขาแนะนำเราว่านะครับ restart ก่อนและเช็คปัญหา นะครับ อันนี้เขาแนะนำนะครับ แต่ถ้าเราจะเช็ค ปัญหา นะครับ ค่อย restart ที่หลังนะครับผมใน My Com ของเราก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับผมแนะนำนะครับ ให้คุณผู้ชม restart ก่อนนะครับ แล้วก็มาเช็คตรงนี้ครับ หมายถึงว่าถ้าเรากด ตรงนี้นะครับ เขาก็จะ restart ให้เรา แล้วเขาก็จะทำการเช็ค แรมให้เราเลย หรือเราจะใช้งานอย่างอื่นก่อนนะครับ เราก็มาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กด restart นะครับ ในที่นี้ผมขอแบบนี้ก่อนเนาะนะครับ เนี่ยครับ หลังจาก กดเรียบร้อยเขาจะบอกว่า memory test เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เพียงเรากด close นะครับ เวลาต่อไปนะครับ Windows เขาจะ สตาร์ทเครื่องนะครับ Windows จะทำการเช็คปัญหา นะครับ และ test ให้นะครับผม อันนี้นะครับ ให้เรากด close ไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปใช้งานอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการปิดเครื่องนะครับ พอเราเปิดเครื่องอีกทีนะครับ Windows เขาจะทำการเช็คแรมให้เรานะครับ ว่าแรมของเรามีปัญหาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีปัญหาเขาก็จะจัดการให้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเกิดจากปัญหาอะไร นะครับผมนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการเช็คแรมนะครับ ในตัว Windows เองนะครับผม Windows สิบ นะครับ อันนี้ย้ำนะครับ Windows สิบ นะครับ โอเคครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูได้นะครับผม นะครับ ลองไปนำนำไปประยุกต์ใช้ได้ครับ Windows Memory ตรงนี้ครับ เพราะว่าผมใช้บางงานบ่อยครับ ผมจะเช็คสุขภาพแรมตลอดนะครับ ว่าแรมของผมโอเคไหม นะครับ แต่ละเดือนเนาะ ครับ โอเคครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้นะครับ โดยที่ไม่ต้องโหลดโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ เห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ